เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดอัมพวัน ตำบลบางขันหมาก อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ชัยพล กลิ่นจันทร์ ผู้อำนวยการสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ พร้อมด้วยอาจารย์ดรสุทธิสาเชนชาญ รองผู้อำนวยการสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ เป็นผู้แทนมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ร่วมในพิธีเปิดงานสืบสานประเพณีไทยรามัญบางขันหมาก ประจำปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจัดโดยวัดอัมพวันร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรี ชมรมยุวชนไทยรามัญวัดอัมพวันลพบุรี สภาวัฒนธรรมตำบลบางขันหมาก และองค์การบริหารส่วนตำบลบางขันหมาก สำหรับงานนี้กำหนดจัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่ออนุรักษ์และสืบสานวัฒนธรรมที่ดีงามของท้องถิ่น สร้างความสามัคคี ความเข้มแข็งของชุมชน เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวทางศาสนาและวัฒนธรรมท้องถิ่นให้เป็นที่รู้จัก ส่งเสริมให้วัดเป็นศูนย์กลางในการจัดกิจกรรมด้านศาสนา ศิลปะและวัฒนธรรม โดยมีว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานในพิธี